สวัสดีครับทุกคนอยู่ช่อง Arm Namsub นะครับวันนี้ผมพามาดูเรือนไมล์เวฟ 125 นะครับ มีอาการเกจน้ำมันกระพริบตลอดนะครับผม ก็ อันนี้ลูกค้าเอารถมาจอดให้ทำที่บ้านเลยเดี๋ยว ผมก็จะรื้อ แล้วก็เอาไปใส่ชุด test ผมก่อนนะครับเพื่อจะดูว่าอะไรเสียนะครับผม พูดถึงรถเพื่อนๆที่เรือนไมล์เสียแต่ว่า รถใช้งานทุกวันนะครับ ไม่มีเวลาที่จะ ถอดเรือนไมล์แล้วจะจอดรถนะครับผมก็มีวิธีนะครับ มีวิธีก็คือให้เพื่อนๆรื้อเรือนไมล์นะครับเหลือไว้แค่ฝาครอบแบบนี้นะครับ แล้วก็ เอาฝาครอบเนี่ยใส่กลับไปที่รถนะครับเพราะฝาครอบเนี่ย มันจะยังยึดกับตัวชุดสีได้นะครับเนี่ยชุดสีตรงนี้นะครับ ฝาครอบเนี่ยมันจะยึดอยู่กับตัวชุดสีได้ แล้วเราก็ ใช้รถได้ปกตินะครับใช้รถโดยที่ไม่มีเรือนไมล์ได้นะครับผมเนี่ยเปิดปั๊มติ๊กอะไรทำงานสตาร์ทติดปกตินะครับ ก็คือเพียงแค่มันจะไม่มีเรือนไมล์แค่นั้นเองนะครับผม ก็ตัว S ตัวสตาร์ทมือตัว S สตาร์ทเท้าอะไรก็ทำแบบนี้ได้เหมือนกันนะครับถอดฝาครอบใส่ไว้ที่รถนะครับแล้วก็ ส่งตัวไส้เรือนไมล์แบบนี้มาซ่อมนะครับเนี่ย ส่งมาแค่นี้นะครับมาซ่อมได้ โอเคครับตอนนี้เราก็อยู่กับชุด test เรือนไมล์ของผมนะครับผมก็เอาไมล์ลูกค้านะครับมา test นะครับสรุปว่าเกจน้ำมันมันขึ้นปกตินะครับผมของผมก็จะมีเนี่ยลูกลอยหัวฉีดคาบูนะครับ test ความเร็วได้ด้วยนะครับผม ผมก็จะ test ไปทีเดียวเลยอันนี้ก็ความเร็วขึ้นปกตินะครับ สรุปว่า เรือนไมล์ไม่เสียนะครับเพราะว่าผม test เกจน้ำมันนะครับ มันก็ อ่านค่าได้เลยนะครับผม ก็แบบนี้แสดงว่า เรือนไมล์ไม่เสียเราก็เดี๋ยวไปเช็คที่ลูกลอยของตัวรถนะครับผมถ้าเป็นที่ลูกลอยเดี๋ยวเราก็จะเบิกลูกลอยตัวนี้มาเปลี่ยนให้ลูกค้านะครับ ก็เดี๋ยวก็มาดูวิธีการเปลี่ยนลูกลอยรถหัวฉีดนะครับเราก็จะถอดน็อตตรงนี้นะครับ1 2 3นะครับออกอันนี้ผม ถอดละ ให้ดูง่ายนะครับก็ยกนี้ออกก็จะเจอตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีน็อตเป็นเบอร์10นะครับ1 2 3 4 5นะครับถอดออกนะครับผม ถอดออกแล้วเราก็จะยกตัวนี้ออกแล้วก็ถอดปลั๊กนี้ออกนะครับ ถ่ายคนเดียวก็จะลำบากนิดนึงนะครับเนี่ยนะครับ เราก็จะถอดปลั๊กอันนี้ออกนะครับ อันนี้ก็เป็นปลั๊กลูกลอยที่ผมเคยพา test นะครับสีเหลืองขาวเส้นนี้นะครับผม โอเคนี่เราก็จะยก ชุดนี้ออกนะครับ ผมก็จะยังไม่ได้ถอดสายน้ำมันนะครับผมจะยกออกมาเลย โอเค ถอดออกมาแล้วนะครับก็จะเจอ ลูกลอยนะครับนี่นะครับคือลูกลอยมันเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนชุดนี้กันนะครับผม เพื่อนๆจะสังเกตว่า ตรงนี้มันจะมีเขี้ยวอยู่นะครับ นี่จะมีเขี้ยวตรงนี้นะครับ1นะครับ2แล้วก็3ตรงนี้นะครับ เราก็ใช้ไขควงแบนนะครับ ดันออกไปแบบนี้ง่ายๆเลยนะครับผม แค่นี้นะครับ เราก็ยกออกมาเลย แบบนี้นะครับผม ลูกลอยก็จะหลุดออกมาจากเสื้อปั๊มติ๊กแล้วนะครับผม แล้วเราก็ถอดสายออกได้เลย ก็จะเป็นชุดนี้นะครับ ถอดออกมาก็จะเป็นชุดนี้นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นตัว ลูกลอยใหม่ที่เราเบิกมานะครับ125ก็รหัสนี้เลยนะครับผม เป็นลูกลอยหัวฉีดนะครับ แบบนี้เลยเราก็จะไปใส่แทนที่เดิมนะครับ ใส่แล้วก็กดลงไปได้เลยนะครับ กดลงไปแบบนี้นะครับ มันก็จะเข้าที่แล้ว เดี๋ยวผมก็เสียบสายเทสก่อนนะครับ ถ้าใครจำสีไม่ได้ก็ถ่ายรูปเก็บไว้ก็ได้นะครับ โอเคเสียบปลั๊กเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมจะยกลูกลอยขึ้นไว้แล้วก็เดี๋ยวไปลองเปิดกุญแจดูครับ นี่น้ำมันก็ขึ้นเต็มถังแล้วนะครับผม เดี๋ยวลองใส่กลับเข้าไปในถังครับ โอเคเดี๋ยว เมื่อกี้สายไฟมันอยู่ เมื่อกี้สายไฟมันม้วน อยู่แบบนี้ เราก็เก็บสาย โอเค เก็บสายเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราก็กลับใส่กลับเข้าไปเลย ระวังลูกยางด้านล่างด้วยนะครับ ต้องใส่ให้มันพอดีเดี๋ยวน้ำมันมันจะรั่วนะครับผม โครงเหล็กนะครับ มันก็จะอยู่ประมาณนี้ เราก็จะ ขันน็อตกลับเลย โอเค ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่มาดูที่รถนะครับ เห็นไหมครับ น้ำมันมีครึ่งถังก็กลับมาขึ้นเรียบร้อยนะครับผม โอเคครับ ใครสนใจซ่อมเรือนไมล์นะครับ ก็สามารถทักแชทมาที่ Facebook Arm Namsub นะครับ ชื่อเดียวกันกับช่อง TikTok นะครับ ก็ใครยังไม่แน่ใจว่าลูกลอยเสียเซ็นเซอร์เสียนะครับ สามารถส่งมาให้ผม test ก่อนได้นะครับ เราจะได้ไม่ต้องไปเสียตังค์เบิกลูกลอยมาก่อนนะครับ ก็ถ้าผม test แล้วว่ามันเป็นที่ลูกลอยนะครับ เพื่อนๆก็ค่อย ไปเบิกใหม่นะครับ ถ้า test แล้ว สรุปว่ามันเป็นที่เรือนไมล์เพื่อนๆก็จะได้ไม่ต้องไปเบิกใหม่ ก็จะได้เปลี่ยนแค่ ซ่อมแค่เรือนไมล์นะครับ ลูกลอยที่ถังก็ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับผม อย่างเคสนี้นะครับ มันเสียที่ลูกลอยนะครับ เราก็ไม่ต้องทำอะไรที่เรือนไมล์นะครับ เรือนไมล์ไม่เสีย ถ้าเพื่อนๆส่งมาแบบนี้ ผมก็จะส่งเรือนไมล์กลับนะครับ ส่งเรือนไมล์กลับก็ให้เพื่อนๆไปเบิกลูกลอยมาเปลี่ยนได้เลย นะครับผม แต่ถ้าสมมุติว่าซ่อมไปแล้วนะครับ ซ่อมไปแล้วเรือนไมล์ใช้ได้ปกติแล้ว เอากลับไปใช้ ก็ยังไม่ขึ้นอีก ก็แสดงว่าของเพื่อนๆน่ะเสียทั้งเรือนไมล์เสียทั้งลูกลอยนะครับ ตัวลูกลอยมันจะเสียก่อน แล้วทำให้เรือนไมล์เสียไปด้วยนะครับ ส่วนมากนะครับ ตัวลูกลอยเนี่ยช็อตเสียหายก่อน แล้วมันก็ทำให้เรือนไมล์เสียไปด้วย มันก็เลยทำให้มันเสียทั้งลูกลอยทั้งเรือนไมล์นะครับผม โอเคครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับ